ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญช่องที่จะเมาส์เรื่องของงานถักงานฝีมือ
โอเคค่ะทีนี้เราได้ทั้งสายเอี้ยมนะคอนะคะลดวงแขนอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาทำเป็นตัวนี้หรือเรียกกันว่าเข็มขัดนั่นเอง โดยการถักโครเชต์เข็มที่ขวัญจะใช้นะคะ ก็เป็นเข็มโครเชต์เบอร์ห้าทับศูนย์สีทองนั่นเองนะคะ โอเค เรายังคงใช้ไหมตัวเดิมนะคะ ก็คือไหมขนาดสี่พลาย ก็มาเริ่มถักกันเลยค่ะ โอเค เราก็เหลือปลายไหมไว้สักขนาดมือหนึ่งเนื้อเผื่อไว้สำหรับในการเย็บเก็บชิ้นงาน ขึ้นเชือกกระตุก แล้วเราก็มาด้านหลังของตัวเอี้ยมนะคะ ก็นับไปประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ประมาณหลักที่ห้าเราก็จิ้มลงแล้วก็เอาตัวเชือกกระตุกเมื่อกี้นะคะ ลอดผ่าน จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่ค่ะ เราจะถักไปทั้งหมดสิบสามหลัก ตอนนี้ไปแล้วสอง สาม สี่ ห้า พอได้สิบสามหลักแล้ว ถอยกลับมาหนึ่งหลักค่ะ จิ้มกลางสันเปีย เกี่ยว ให้อยู่บนสองห่วง แล้วก็พันไหมใหม่ลอดผ่าน ก็คือการถักคอทอหรือการถักตัว X นั่นเองนะคะ ก็ถักกลับไปทั้งหมดสิบสองหลักค่ะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองดึงแน่นนะคะ ตอนขึ้นโซ่จะปรับหัวเป็นเบอร์หกก็ได้นะคะ เราจะได้จิ้มง่ายขึ้นนะคะ โอเค เราได้สิบสองหลักแล้ว กลับมาณจุดเริ่มต้นที่เราได้ทำเชือกกระตุกไว้เนาะปึ๊บเห็นละอ่ะ จิ้มลงที่ฐานตัวเดิมค่ะ เกี่ยว แล้วเราก็ลอดผ่านก็คือการทำรอหอ หรือการทำตัว C มาอีกหนึ่งหลักค่ะ ลอดผ่าน จากนั้น ปล่อยให้ห่วงสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็บิด หลักแรกเราไม่ถักเรามาถักหลักที่สอง นับ เดี๋ยวนะ อาจจะมองไม่เห็น นับหลักที่สองเป็นครั้งที่สอง โดยวิธีการถักนะคะ ขออนุญาตซูมอีกครั้ง อันนี้คือการถัก X ขาเดียวนะคะ หรือการถัก B L O นั่นเองนะคะ เป็นการทำให้เกิดริ้วนั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่ชินนะ จะทำเป็นตัว C ไปทุกหลักเลยก็ได้นะคะ ก็มันก็จะคล้ายๆลาย นิตติ้ง อยู่เหมือนกันเนาะ อ่ะ ลองดูค่ะ ก็ทำจนกระทั่งถึงหลักสุดท้ายนะคะ โอเค พอหลักสุดท้ายของแถวที่สองแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ เหมือนเดิม หลักที่หนึ่งเราเว้นไว้นะคะ แล้วเราก็มาถักในหลักที่สองในลักษณะเดิมก็คือการถักตัว X ขาเดียวนั่นเองนะคะ ลายนี้บางคนก็จะเรียกว่าลายริ้ว บางคนก็จะเรียกว่าลายตะเข็บนะคะ ก็ขวัญก็ทำมาหลายคลิปละนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะที่ตัว ไอ ไว้ตามไปรับชมต่อกันได้นะคะ ขอขายของกันนิดนึง โอเค ก็ทำจนสุดแถวเลยค่ะ หลักที่สิบหนึ่งถักขาเดียวอยู่นะคะ แล้วก็หลักที่สิบสอง เวลาเรานับนะคะ ตัวสันโซ่นะ ตรงเนี้ยหนึ่ง สอง สาม ตอนนี้แถวที่สี่นั่นเอง โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ โซ่หนึ่ง ตอนนี้เราจะไม่พลิกกลับแล้วนะคะ เราจะทำแบบเดียวกับตัวสายนะคะ ก็คือการทำหลังกระดุมในลักษณะของวงครึ่งวงกลมนะคะ ก็พันหัวเข็มจิ้มลงนะตรงกลาง เกี่ยวเหมือนเดิมค่ะ ปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สอง ทำเป็นตัว F ทั้งหมด ห้า ตัว F นะคะ ใครจะให้น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ขวัญอยากจะให้เป็นลักษณะของคล้ายๆลายหอยเนาะ ที่มันจะมันไม่ไม่ครึ่งวงกลมทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะเดี๋ยวโมตะเมาส์นะคะ อย่าลืมดูกันด้วยจ้า อ่ะ พอเราได้ห้าตัว F แล้วใช่ไหมคะ โซ่หนึ่ง โซ่สอง แล้วก็ถักในรูปแบบเดิมจ้า แล้วก็หลักที่ห้า ซ้ำอยู่ที่จุดเดิมนะคะ เป็นตัว F ตัวที่ห้า จากนั้นแล้วก็กลับมาในหลักที่หนึ่งหรือแถวที่หนึ่ง ที่ตอนขึ้นโซ่ไว้ แล้วก็ลอดผ่านให้หมดจบ C ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เว้นปลายไหมไว้นิดนึงนะคะ ก็เผื่อเอาไว้ในการเย็บเก็บชิ้นงาน โอเค เราก็จะได้แผ่นหลังนะคะ ออกมาเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเย็บติดกระดุมกัน
โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่การตกแต่งกันแล้วนะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็ฝากกด subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจให้ก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ขวัญและการถักชุดเอี๊ยมก็ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมีต่อการถักระบายในคลิปหน้า โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บาย